ถ้ำพระนาง ก็สิประมาณนี้พี่น้อง พระอาทิตย์ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่ง ผู้ที่เพิ่นอยู่เทิงเรือเอ้ยอยู่เทิงเกาะครับ คันเขาเจ้าขายอาหารแพง ก็อย่าจมเด้อพี่น้องเด้อ สัวเขาเจ้าสิได้มา ซื้อหัวน้ำแข็งมาจากฝั่งพุ่นพี่น้อง
น้ำแข็งซั่วสิฮอดเนาะ
เออจักสิละลายเนี่ยจั่งใดเนี่ย เบียร์เหล้าคันเพิ่นขายแพงก็อย่าจมสัวเขาเจ้าสิมาฮอด เอาเอาพี่น้องโอ้ย เพิ่นใช้ชีวิตลำบากกว่าหมู่เราครับ
อืม
เอาเอา ติดตามวิถีของเพิ่น ไปครับอีสานต่างถิ่นครับผมไปสิว่าหยัง ส่วนพี่น้องของมันบ่เป็นน้อยๆ
ว่าไง
เทิงผักเทิงหญ้าก็พ้องกัน
ผัก
เห็นบ่พี่น้อง เอ็มร้อยอั่น เอ็มร้อยก็มี
ผักหญ้า ผักหยังหยังหญ้า โอ๊ย น้ำแข็งก็สิหมดแล้ว
น้ำแข็งละลายสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจากเต็มสอบหดลงเหลือคอสอบแล้วซั่วสิไปฮอดร้าน สิบ่เหลือครึ่งสอบพุ่นบ่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเขาเจ้าใช้ชีวิตลำบากคักเด้อพี่น้อง
โอ้
ปวดลังเบียร์สิเหี่ยเลย มันธรรมดาพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตของ คนที่เขาเจ้าอยู่เกาะครับ
เกาะไลเล
เกาะไลเล่
ผัก
ผักสด แต่ว่าที่แน่น้ำแข็งบ่ทันมีผู้ใดเอาไปอยู่ ผมละนั่งลุ้นอยู่ว่ามันสิละลายบ่นี่
หมดแล้ว ใกล้สิหมดแล้ว
อืมอากาศก็แฮ่งร้อนพี่น้อง
อืม
เอาเอาเอาวิถีชีวิต บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ถ่ายไปอีก ถ่ายไปอีก
นี่ครับ
เลื่อนไปเรื่อยเรื่อย
ประมาณนี้ครับพี่น้อง ท่าเรือไลเลปรินเซสครับ นี่เรามาขึ้นเรือเพื่อสิไปทัวร์แล้วครับพี่น้อง โอ้เอี้ยวบ่ได้แล้วข้างหลังนี่ครับ เป็นโรงแรมครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องว่ามันสิแล่นแข่งกันบ่ล่ะ เออพี่น้อง ห้วยห้วยห้วยมันสิแข่งกันบ่พี่น้อง เบิ้ลใส่กันอันอันอันได้
น้ำแข็งก็สุดท้ายแล้ว
เอาเบิ่ง เหลือแต่เอ็มร้อยกับน้ำแข็ง ว่า พี่น้องเอ้ย
สิออกตัวแล้ว
ปล่อยมันแข่งกันบ่ อ่าทำนี้ไปแล้วพี่น้อง เอาเอาทำนี้ก่อนครับ ไปไปไป หวดแล้ว โอ้ยมันมีเรียบเบอร์อะไรเนาะสิมาครับ เลทไปสิบนาทีเราพี่น้องมือ มาแล้วมาแล้ว พี่น้องได้ยินเป็นเบาน้ำกันเนาะ คนไต่เพิ่นเว้ากันก็มีเสน่ห์เด้พี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องได้ยินเสียงเพิ่นเว้ากันซื่อดอกเลยกดถ่ายอีก เอาล่ะเพิ่นเว้าค่อยแล้วส่ำนี้พี่น้องเนาะ ไปไปไป ไปเที่ยวถ้ำพระนาง
อ่าที่กูเคยเห็นแม่แตนแกไปซื้ออ่ะจะอยู่แถวตลาดเทศบาลสองแล้วก็อีกที่ก็คือแถวห้าแยกอะมึงมันหลายร้านมากเลยมึงลองเลือกดูแต่ที่เห็นแบบที่แม่แตนแกไปบ่อยๆที่แกไปเอาผ้ามาขายให้ลูกค้าก็ตลาด
อืมอืม อื
ใช่ค่ะ
ม
ฉันอยู่บนเกาะทะเลตรงนั้นมีลิงมากินผลไม้ให้ดูด้วยที่ห้อง
นี่ครับ ถ้ำพระนาง บรรยากาศก็จะอึมครึมแน่ นี่ครับก็จะประมาณนี้ เราจะเดินทะลุไปหาดครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ไปแบบสีสันต่างถิ่นพาไป ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เขาอยู่ ถ้ำพระนาง เขาอยู่ถ้ำพระนางครับ พี่น้องเบิ้ง นี่ครับ มุมสามร้อยหกสิบองศาครับผม นี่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  พี่น้องนี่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  นี่ครับ สุดยอดนะครับ แบบสีสันต่างถิ่นไผสีว่าหยัง อืม ครับ โอ้ยนี่ครับนี่ครับ อีกสถานที่หนึ่งครับ ถ้ำพระนาง
อุ๊ยอันนี้มันเหมือนเต่าเลยด้วย
เกาะ อ่าเกาะ
หัวฝั่งนู้นเป็นหัวเต่า
อ่าเกาะเล เกาะไร่เลไร่เล พี่น้องเบิ้งหินยอกหินย่อย
ถ้ำพระนางไงตรงนี้เขาเรียกถ้ำพระนาง
นี่เขาเรียกถ้ำพระนางครับ
อืม
พี่น้องเบิ้ง เรียกถ้ำพระนาง ก็สิประมาณนี้พี่น้อง
ไม่ใช่ไปเวียดนามปะ
ฟังนี่ครับ ถ้ำพระนางนี่ครับหินยอกหินย้อย ครับผม นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง <laughs> ตอนแรงๆครับ จากมืดถึงหน่อยย้อนแสง บรรยากาศครับ ที่เฮา สิกินเขาครับ เนี่ยครับบรรยากาศร้านอาหารที่เรากินเขา ก็สิ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ร้านอาหารเฮา น้อง
เอากล่องธรรมดา
อันนี้เป็นเตาเตาอบพิซซ่าใช่ไหมครับ
ครับผม
ระบบถ่าน
ครับผมใช้กับ
เราเอาพิซซ่าใส่ในนี่ครับ
ในในนี้เลยพ่อข้างใน
ในนี่พิซซ่าใส่ข้างในนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมใช้เวลาทำเสร็จแล้วก็ใส่ไปในนี้ครับ
อ๋อ
เป็นเตาถ่านไม่เหมือนเมืองฝั่ง
คือเราต้องให้ไฟมันร้อนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยโฟมมันนี้ก่อนแล้วทีนี้ให้ไฟ
นี่นะครับ
วอวอร์มให้ไฟร้อนก่อน
มัน ครับใช่ครับ
อืม เตาอบพิซซ่าระบบถ่าน
อืม
<laughs> เตาถ่านเตาถ่าน
เตาถ่าน
ใช่ค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็เป็น บาร์นั่งชิวๆครับ
อ่า ใช่ค่ะมา
ครับผมเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารบาร์นั่งชิวๆ
บาร์
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
บรรยากาศ น้ำมันลงครับ นะครับ น้ำลงพี่น้อง บรรยากาศเกาะไร่เลครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง <laughs> ตอนแรงๆครับ จากมืดถึงหน่อยย้อนแสง เขาสิไป Walking Street ไล่เล่ครับ นี่ครับ ทางไปพี่น้อง พี่น้องเบิ่งผู้ ผู้ เห็นอยู่บ่ นี่แหละครับ ภูมิประเทศโดยรอบไล่เล่ครับเกาะไล่เล่ก็สิเป็นภูเขาหินปูนนะพี่น้อง การสร้างบ้านเรือนของชาวบ้านก็ <laughs> อยู่ติดภูเขาหินปูนนี่แหละครับ นี่ครับ ย่างเลาะกับแม่บ้านลูกชาย พักอยู่ห้องครับเมีย ดำน้ำดูปะการังเมีย น้องเมื่อนี่
อันนี้ลิงของแท้นี่ลิงของแท้
ว้า นั่งโคโมทั้งสายไฟ พี่น้องพากันมาใส่บุนี่พวกย้อนเด็กหน่อย ไปไปอย่าว่าเขาได้เขาหลายคนนะเขาอยู่ลุ่มหมก น้อง นี่สงสัยอยู่ทั้งคู่นี่แหละพี่น้อง
ถ้าเราเบิ่งตัวนั้นมีลูกพร้อม
เอามีลูกหน่อยได้เห็นนั่งโคโมเห็น โอ้ย มีลูก
ลูกสองตัวเลยพ่อ
พี่น้องโอ้ย
ตัวนั้นก็มีลูก
เราพอเห็นย้อนแสงพี่น้องเบิ่ง โอ้ยลิงอุ้มลูกเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ สงสัยเขาอยู่นี่ภูเขาหินปูนนี่มั้งพี่น้อง ลิงหลายตัวนี้ไหม ว้า ลิงหลายลิงหลายพี่น้อง ไปทางไหนล่ะแม่ ไป ไปเรื่อยๆอยู่แม่บ้านพี่น้องเบิ่ง ภูมิประเทศ ภูมิประเทศครับ ว้า เสียงลิงเสียงค้างแล้วนะ ไปพี่น้องพามาเบิง Walking Street กระบี่ครับ
ก็ไม่รู้ไงว่าเรา
นี่ครับ Walking Street กระบี่ นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับ แม่ระวังจักรยานข้างหลัง นี่ลานนวดครับ ประมาณนี้พี่น้อง ก็บ่ค่อยคึกคืนมาไดดอกบ่ค่อยมีคนครับ อ่ะพี่น้องเบิ่ง คนหมดเลย
เปียคมจริง
พี่น้อง ต่อชีวิต เป็น สุดแล้วครับประมาณนี้พี่น้อง กับบ่มีอย่างไร นี่ครับ Walking Street Walking Street ไล่เลครับ ใน Walking Street พี่น้อง ครับพี่น้องครับ มันสิมีหาดหลังซอย Walking Street ครับ นี่ครับ มันสิมีหาดโอ้งามพี่น้อง คุณนะ นี่ครับ เกาะไล่เลครับ ไล่เลครับ เรียนตาแน่นะพี่น้อง พระอาทิตย์ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับแห้งๆโอ้ผาตั้งเป็นเครื่องเลยพี่น้อง นี่ครับ ครับผม เอาแม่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 มานี่ ผมขอทำพลาดหน่อยครับ คุณภรรยาทริปนี้ คุณกับ ลูกสุดที่รักมีความสุขไหมครับ ตอบดีๆ คิดแล้วยังตอบเด้ คันสัน พังงาบ่ได้ไปเด้อ คิดแล้วยังตอบมีความสุขป่ะครับ ตอบให้ชื่นใจแน่ คิดว่าปีหน้าอาจจะได้ไปพังงา เกาะที่ช้างกลัวคือจังหวัดพังงาว่าสั่นเด้คิดไว้คิดไว้จักสิได้ไปบ่พี่น้อง เอาตอบก่อน มีความสุขบ่ หืม อืมพยักหน้าโอเคครับผม